ในช่วงฤดูฝนของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปริมาณน้ำฝนรายวันเป็นไปตามการแจกแจงปกติ ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยเป็น 10.45 มิลลิเมตร และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 2 มิลลิเมตร ถ้าให้การแจกแจงแบบปกติและตารางค่ามาตรฐานเป็นดังนี้ ถ้าความน่าจะเป็นที่ปริมาณน้ำฝนรายวันวันหนึ่ง มีค่าไม่น้อยกว่า a มิลลิลิตร แต่ไม่มากกว่า 11.77 มิลลิลิตร เท่ากับ 0.09 แล้วค่าของ a เท่ากับเท่าใด ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยเป็น 10.45 มิลลิลิตร ค่าเฉลี่ยตัวย่อก็คือมิว ดังนั้นมิวก็คือ 10.45 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 2 มิลลิลิตร ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวย่อก็คือซิกมา น้องจะได้ว่าซิกมาเท่ากับ 2 ต่อมาน้องก็มาวาดเส้นโค้งปกติเลย ตรงกลาง ค่า x เท่ากับค่าเฉลี่ย ก็คือมิวเท่ากับ 10.45 ความน่าจะเป็นที่ปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า a มิลลิลิตร แต่ไม่มากกว่า 11.77 มิลลิลิตร น้องก็สมมติให้ x เป็น a เป็นประมาณตรงนี้นะครับ สมมติให้ x เป็น 11.77 เป็นประมาณตรงนี้ ความน่าจะเป็นระหว่าง a กับ 11.77 เป็น 0.09 น้องจะได้เป็นพื้นที่ตรงนี้ ต่อมาเราก็ต้องรู้นะครับว่าตรงกลางค่า z มีค่าเป็น0นะครับ ตรง x เท่ากับ a เราก็ให้ค่า z เป็น za ตรง x เท่ากับ 11.77 ค่า z เป็นเท่าไหร่แล้วมาหากันครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐาน ค่า z หรือก็คือค่ามาตรฐาน จะมีค่าเท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมา x เป็น 11.77 ลบกับมิวเป็น 10.45 ส่วนด้วยซิกมาเป็น 2 7ลบ5ได้ 2 7ลบ4ได้ 3 11ลบ10ได้ 1 ส่วนด้วย 2 2 6 12 เป็น 0.6 13 ลบ 12 เป็น 1 ดึง 2 ลงมาเป็น 12 2 6 12 ดังนั้น x เป็น 11.77 น้องจะได้ค่า z เป็น 0.66 นะครับ ต่อมาหลังจากได้ z แล้วน้องก็มาหาความน่าจะเป็นหรือคือ area ต่อเลย ความน่าจะเป็นที่ค่า z น้อยกว่า 0.66 มีค่าเป็น 0.7454 ความน่าจะเป็นที่ค่า z น้อยกว่า 0.66 ก็คือพื้นที่ส่วนนี้ ซึ่งมีพื้นที่เป็น 0.7454 ต่อมาพื้นที่ 0.09 พื้นที่นี้ก็เกิดจากพื้นที่สีเขียว ลบกับพื้นที่สีเหลืองนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่สีเหลืองนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่ค่า z น้อยกว่า ZA น้องจะได้ว่า 0.09 เท่ากับ 0.7454 ลบ ความน่าจะเป็นที่ค่า z น้อยกว่า ZA น้องย้ายลบค่านี้ไปไว้ฝั่งซ้าย จะกลายเป็นค่าบวก น้องย้าย 0.09 มาไว้ฝั่งขวาจะเป็นค่าลบ 0.7454 ลบ 0.09 4 ลบ 0 ได้ 4 5 ลบ 0 ได้ 5 ยืมมา 1 เป็น 14 ลบ 9 ได้ 5 ยืมมา 1 เหลือ 6 น้องจะได้เป็น 0.6554 ความน่าจะเป็นที่ค่า z น้อยกว่า ZA เท่ากับ 0.6554 ก่อนหน้านี้เราทำจาก x ไป z แล้วก็ไปความน่าจะเป็นใช่ไหมครับ ทำนองเดียวกันน้องสามารถทำจากความน่าจะเป็น กลับมาหา z แล้วก็ไปหา x ได้ ซึ่งจากตารางพื้นที่เป็น 0.6554 ค่า z เป็น 0.4 นะครับ ดังนั้น ZA ลองได้มาแล้วนะครับว่าเป็น 0.4 ซึ่งจากสูตร z เท่ากับ x ลบมิวส่วนด้วยซิกมาน้องจะได้ว่า ZA เท่ากับ x x ก็คือ a ลบมิวมิวก็คือ 10.45 ส่วนด้วยซิกมาก็คือ 2 ZA น้องได้มาแล้วก็คือ 0.4 2ย้ายขึ้นมาคูณ 0.4 น้องจะได้เป็น 0.8 เท่ากับ a ลบ 10.45 ย้ายลบ 10.45 มาไว้ฝั่งซ้าย น้องจะได้ว่า a เป็น 10.45 บวกกับ 0.8 5บวก0ได้ 5 4บวก8ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 กลายเป็น 1บวก10 เป็น 11 ได้เป็น 11.25 ดังนั้น a น้องจึงได้เป็น 11.25 ข้อนี้น้องจึงตอบ 11.25 โอเคนะครับ